นี่ครับทุกคนผมจะปลูกแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยผมขุดมาเมื่อกี้นี้ขุดมาแล้วผมจะฝังปลูกเลยว่าระหว่างตัดตรงนี้ ก็ตัดรากแล้วปลูกระหว่างแล้วก็ปลูกแบบนี้ อันไหนจะดีกว่ากันครับสเลติคอนี่ ครับนี่ครับผมก็ปลูกมาแล้วต้นหนึ่งครับ ผมจะดูว่าระหว่างตัดโคนตรงนี้ออกกับตัดรากอันไหนจะดีกว่ากันครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมตัดนะครับนี่ครับ นี่ครับตอนที่ผมตัดตอนที่ปลูกวันนั้น ก็เริ่มแตกยอดแล้วนี่ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเง่าครับตรงนี้ที่เป็นเง่าว่าเขาจะโตมาที่ปลูกเป็นเง่านะครับนี่ครับที่เป็นเง่า นี่ครับผมจะขุดไม่ลึกนะครับคือว่าเขาไม่ได้เขาใช้รากฝอยหากินบนผิวดินนะครับไม่ต้องฝังลึกครับ นี่ครับ ผมจะเสียบ เหยียบให้แน่นครับแค่นี้ครับ เราจะดูว่าเขาจะรอดไหมครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ